ดังจังได๋
แกงข่อยแกงแม่ นั่งลงปั๊บใส่เจ๊หอยอยู่ใส่ เอาตัวนี้ละ ไปกินก่อนค่อยมา ค่อยมา
40 บาทจ้า จัดผักไปยายเบน จัดผักใส่ส้มตำด้วย หอมปะ เขาว่ามาบ้านโนนสะอาดนี่มันมาสองอย่าง มาบ้านอากงกับมาบ้านแม่หอย <laughs> เขาบ่ได้มาถามหาผู้อื่น มาบ้านโนนสะอาดนี่ มันเป็นอันนี้สำหรับหมู่บ้านเฮามันมีสองอย่าง คือมาหาอากงกับมาหาแม่หอย
ถ้าไปหัน บ้านเจ๊หอยอยู่ไหน ไปกินข้าว
มานี่กะมาแต่บ้านอากง
รอคิวก่อน ไปกินก่อน เรียกว่าไปกินร้านบ้านเจ๊หอยก่อน กินอิ่มแล้วจั่งค่อยมา บ่หนีไปไสดอก จั่งอีหลีเด้อว่าซั่น
นี่แหละอากงอะ
เหรอ
นี่แหละอากงอะ
วันนี้วันพระ
นี่แหละอากงอะ ที่คงมาหา
ก็เลยได้มาซื้อ
นี่แหละอากงอะ นี่แหละอากง นี่แหละแม่หอย นี่แหละ คือเขาเรียกอีหยังเก่ง บ้านโนนสะอาดมีสองคน มีแค่นี้ คือแบบว่า ถ้าคนมาจากทางไกลเขาจะมาหาอากงกับแม่หอย
อ๋อ นี่อากง
อันนี้อากง นี่แหละหาอากง
มันมีตำหนักเหมือนกัน เหมือนร้านนี่แหละ
นี่อากง อันนี้อาหอย
แต่วันนี้วันพระไง
อ๋อ ก็เลยไม่ได้รับ
วันหยุด ไม่ได้
นั่นเห็นปะ
เข้าทรง
เห็นปะ มันลำบาก
วันนี้วันพระไง
จ้า
เยอะเลย
40 เท่านั้น 40 เท่านั้น
วันนี้หยุดก็เลยมากิน
จ้า
ก็เลยมาซื้อของกิน
เอ้า ยายฉันทอนผิด เอามาให้ฉันคืน 10 บาท ฉันงง เออ